จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ ทั้งในแง่ของพื้นที่ เศรษฐกิจ และประชากรที่มีกว่า 1.5 ล้านคน ซึ่งที่ผ่านมาถือเป็นจังหวัดที่มีสถานการณ์การระบาดของยาเสพติดค่อนข้างรุนแรง ส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นอย่างมาก จังหวัดนครศรีธรรมราช จึงได้ขับเคลื่อนนครศรีโมเดล ตามนโยบายการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาล ภายใต้การนำของนายสมชายลีลาน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่ 2 ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะกระบวนการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติด มินิธัญรักษ์ภายนอกโรงพยาบาล เพื่อให้เกิดระบบการบำบัดผู้ป่วยติดยาเสพติดที่ครอบคลุมและเข้าถึงง่าย ลดการพึ่งพา การส่งต่อไปยังศูนย์บำบัดยาเสพติดขนาดใหญ่ และเพื่อเพิ่มศักยภาพของบุคลากรและเครือข่ายสุขภาพอำเภอ ในการบำบัดฟื้นฟูและดูแลผู้ป่วยติดยาเสพติด และผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้ยาเสพติด ซึ่งในห้วงระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 5 กรกฎาคม 2568 จังหวัดนครศรีธรรมราช มีสถิติขึ้นแท่นเป็นจังหวัดที่สามารถนำผู้เสพผู้ติดยาเสพติด เข้ารับการบำบัดรักษาเป็นอันดับ 3 ของประเทศ โดยสามารถนำกลุ่มเป้าหมายผู้เสพผู้ติดยาเสพติด เข้ารับการบำบัดรักษาได้จำนวน 5,452 คน จากเป้าหมายที่วางไว้ 3,253 คน คิดเป็น 167.6% โดยมีมินิธัญรักษ์ภายนอกโรงพยาบาล โดยมีมินิธัญรักษ์ภายนอกโรงพยาบาล ที่เกิดจากความร่วมมือของอำเภอ โรงพยาบาลและภาคส่วนต่างๆ ในรูปแบบของสหวิชาชีพ เข้ามาเป็นนกลไกขับเคลื่อนการบำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติด ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ 8 อำเภอนำร่อง และจะยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างยั่งยืน